ออกแล้วจริงๆไม่ได้ไง
ไม่เอาไม่กล้าเปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละใกล้แล้ว
เลื่อนเลื่อน
เร็วๆดิ
เอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย กดให้อ่ะ
กดดันกดดัน
GAT PAT ประจำปี259 มาแล้ว
พิมพ์รหัสไปแล้วค่ะ จะกดแล้วนะ เข้าเลยไหมอ่ะ ตึ๊ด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  โอ้โหมาเต็มมากค่ะ
ออกแล้วเหรอ มันไม่ได้ออก12เหรอ ออกจริงเหรอ
โอเค
โอ้ my god